เทพพิสดารบทที่72กระบี่เทพฤทธิ์โหเทียนเสียงสุกเก็บมีดสั้นไว้ในแขนเสื้อปากกล่าวว่า กาจู้ชมเชยเกินไปแล้วพางรับสุราจอกนั้นมารู้สึกมีกลิ่นสุราหอมหวนโชยกระทบนาสิกต้องชมเชยว่าสุราอันประเสริฐจบคำยกจอกขึ้นหมายร่ำดื่มช้าก่อนในเสียงตวาดห้ามปรามบนเวทีด้านทิศตะวันออกปรากฏเงาร่างสองสายลอยขึ้นสาดพุ่งลงมายังสองฝ้าข้างข้างกายโหเทียนเสียงทั้งสองคือกวงเง็กหงและกงจู้วิชุม่วงซึ่งปลอมเป็นบุรุษเสียงตวาดกับเป่งจากปากกัวเง็กหงกัวเง็กหงเพ่งตาวาวับจับจ้องมองสุราในมือโหเทียนเสียงแวบหนึ่งจากนั้นเบือนหน้ามายังประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวว่า สุราของกาจู้จอกนี้นอกจากแสดงความยินดีแล้วไม่มีเจตนาอื่นอีกหรือ ประมุขนิกายกระดูกขาวเห็นโฮเทียนเสียงยกจอกหมายร่ำดื่มต้องรอบปิติยินดีพอฟังเสียงตวาดห้ามอดขมวดคิ้วก็หากันมิได้กวงเง็กหงเมื่อถามไถ่เช่นนี้ประมุขนิกายกระดูกขาวต้องใจหายวูบแต่เปลือกนอกยังคงเป็นปกติหัวเราะเฮอะฮะกล่าวว่า เสี่ยวเฮียบเห็นว่าในสุรามีลวดใดใดหรือกวงเง็กหงกล่าวเสียงเย็นชา ความคิดทำร้ายคนไม่บังควรมีจิตระวังคนมิอาจไม่มีข้าพเจ้าต้องการตรวจดูสักราโหเทนเสียงมิรอรับฟังจบคำพันกล่าวอย่างยิ้มแย้มมิต้องตรวจดูแล้ว พางยกจอกขึ้นดื่มสุราลวดเดียวหมดสิ้นชมเชยว่า สุรานี้รสหอมหวนนักกวงเง็กหงต้องขมวดคิ้วหากันร้องโพ่งว่าท่านโหเทนเสียงโบกมือห้ามมิให้นางเอ่ยสืบต่อแย้มยิ้มพางกล่าวว่า สองท่านโปรดวางใจสุรานี้ต่อให้ผสมพิษหลายกัดก่อนลำไส้ก็มิแน่นักว่าจะทำร้ายข้าพเจ้าได้ ประมุขนิกายกระดูกขาวหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ยังคงเป็นโหเสี่ยวเฮียบเปิดเผยห้าวหาญ หยิบฉวยสุราจากถาดเงินอีกจอกหนึ่งสืบเท้ายื่นส่งถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียงเอ่ยสืบต่อ นี่เป็นจอกที่สองโหเทียนเสียงยกมือขวาขึ้นจอกเปล่าก็ลอยจากมือตกหล่นลงบนถาดเงินอย่างแม่นยำวางสงบนิ่งอยู่บนตำแหน่งเดิมพร้อมกับยื่นมือซ้ายรับสุราจอกที่สองก้าวอย่างฮึกหาญ ยังมีอีกจอกหนึ่งยังคงส่งมาเถอะ ประมุขนิกายกระดูกขาวรีบหยิบฉวยสุราจอกที่สามจากถาดเงินใบหน้าปรากฏรอยยิ้มชั่วร้ายอำมหิตขึ้นพอปรากฏก็สลายวับโฮเทียนเสียงยื่นมือขวารับสุราจอกที่สามมาถือไว้ สองมือถือสุราสองจอกอยู่ในระดับเสมออกรอบผนึกกำลังภายในอ้าปากขึ้นดูดวูบสุราในจอกทั้งสองใบพันฉีดพุ่งขึ้นมาดุดดังน้ำพุเข้าปากโฮเทียนเสียงจนหมดสิ้น นี่เป็นวิชากำลังภายในชั้นสูงล้ำ หากปราศจากพลังการฝึกปรือขั้นสุดยอดมิมีทางกระทำได้ เรายอดฝีมือเมื่อเห็นเช่นนั้นต้องเปล่งเสียงหัวเราะชมเชยอย่างลืมตัวประมุขนิกายกระดูกขาวชมดูจนอกสั่นขวัญแขวนแม้แต่อสูรเหี้ยมซึ่งนั่งอยู่บนเวทีด้านทิศเหนืออดหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยมิได้โหเทียนเสียงแม้อายุยังเยาว์กลับมีพลังการฝึกปรือถึงระดับนี้มิทราบร่ำเรียนได้อย่างไร ขณะครุ่นคิดโหเทียนเสียงตวัดสองมือขึ้นจอกสุราทั้งสองใบก็ลอยกลับลงบนถาดดังเดิมประสานมือต่อประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวว่าขอบพระคุณก่าจู้กำนันสุราเลิศรส ประมุขนิกายกระดูกขาวหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าโหเสี่ยวเฮียบไม่ต้องเกรงใจนับแต่นี้พวกเรานับเป็นพวกพ้องเดียวกันแล้ว พางหยิบฉวยกระบี่เทพฤทธิ์จากถาดเงินประคองส่งถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียงกล่าวอย่างจริงจัง เราฮูเป็นตัวแทนเมิ่งจู้กำนันกระบี่เล่มนี้แก่เสี่ยวเฮียบหวังท่านรับใช้สำนักด้วยความสัตย์ซื่อจงรักช่วยเหลือเมิ่งจู้บรรลุถึงจุดหมายปกครองบูริมไว้ใต้อำนาจโหเทียนเสียงแผดด่าในใจท่านกำลังเพ้อฝันชัดๆภายหน้าเราจะใช้กระบี่วิเศษเล่มนี้ประหารพวกท่านเหล่าอสูรลายให้สิ้นซากทำลงไว้ซึ่งคุณธรรมบูริม สีหน้ากลับปั้นเป็นเข่งขรึมจริงจังกล่าวเสียงกังวาน กาจู้โปรดวางใจข้าพเจ้าจะไม่สร้างความผิดหวังแก่กระบี่วิเศษเล่มนี้ วาจาประโยคนี้ฟังเผินๆขายการตอบวาจาประมุขนิกายกระดูกขาวแท้ที่จริงแฝงความผิดหวังแก่เมิ่งจู้ประมุขนิกายกระดูกขาวยามกระทันหันไม่ทันจำแนกแยกแยะจึงกล่าวหวังให้เสี่ยวเฮียบปากตรงกับใจ แต่ทว่ากัวเง็กหงและกงจู้วิชุม่วงที่ด้านข้างพอฟังวาจาโหเทียนเสียงก็เข้าใจจิตเจตนาของชัยดวงใจ หันมาสบตากัน และแล้วโหเทียนเสียงรับกระบี่เทพฤทธิ์จากมือประมุขนิกายกระดูกขาวดึงกระบี่จากฝักประกายเย็นเยียบพันกระจายจ้าเห็นตัวกระบี่ขาววาวับดุจน้ำค้างกลางหาว กึ่งกลางรากโยงเป็นเส้นสายสีแดงจางๆตัวกระบี่แผ่รังสีการฆ่าฟันสยบขวัญวิญญาณผู้คนจนละลิกโหเทนเสียงเพ่งตาจ้องมองชั่วขณะจึงสอดมือซ้ายเข้าไปในอกเสื้อล้วงทองแท่งมาแท่งหนึ่งเวียงขึ้นกลางอากาศจากนั้นตวัดกระบี่ฟันใส่เห็นประกายกระบี่กระจายวูบเสียงฉับดังเบาๆทองแท่งถูกฟันแบ่งเป็นสองท่อนตกหล่นลงสู่พื้นโหเทียนเสียงสอดกระบี่คืนฝักเสิร์ฟเท้าไปก้มกายลงหยิบฉวยทองแท่งทั้งสองส่วนขึ้นมาเห็นรอยฟันราบเรียบแสดงว่ากระบี่เล่มนี้คมกล้าวิเศษสุดฟันหยกดุจฟันหยวกโหเทียนเสียงคิดไม่ถึงว่าการมาครานี้ได้กระบี่วิเศษสุดโดยไม่ลำบากยากเย็นแม้แต่น้อยต้องเปล่งเสียงหัวเราะฮาฮากล่าวว่า ช่างไม่เสียทีที่เป็นกระบี่วิเศษของบูริมคมกล้าสุดยอดจริงๆประมุขนิกายกระดูกขาวผายมือกล่าวว่าโหเสี่ยวเฮียบเมื่อรับตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์เมิ่งจู้ขอเชิญขึ้นเวทีด้านตะวันออกโหเทียนเสียงกล่าวว่าข้าพเจ้ามิอาจอำลาจากไปหรือ โหเสี่ยวเฮียบต้องรั้งอยู่ในภูเขาชั่วคราวรอจนกาพบเมิ่งจู้ค่อยให้เมิ่งจู้กำหนดความเคลื่อนไหวของท่าน หากแม้นข้าพเจ้ามิคิดรั้งอยู่เล่า เกรงว่าไม่อาจตามใจท่านได้โหเทียนเสียงเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า หรือต้องตามใจท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยวเฮียบหากยืนกรานจากไปเราฮูรับรองว่าท่านไปได้ไม่เกิน100 ลี้ต้องหวนกลับมาเอง เพราะเหตุใด ประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวอย่างเยือกเย็นเสี่ยวเฮียบทราบหรือไม่ว่าสุราที่ดื่มลงไปเมื่อครู่ทั้งสามจอกเป็นสุราใดโหเทียนเสียงหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยจากนั้นก้าวอย่างปลอดโปร่ง ในสุราผสมพิษกำเริบช้าหรือ ไม่ใช่แต่เป็นมี่สิงจิ้วสุรามอมประสาทท่านเมื่อดื่มลงไปภายในครึ่งชั่วยามจะกำเริบสติสัมปชัญญะเลอะเลือนอรวนแขนขาอ่อนระทวยไร้เรี่ยวแรงโหเทียนเสียงส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าที่แท้เป็นสุรามอมประสาทแต่เกรงว่าไม่อาจมอมเมาข้าพเจ้าได้ กัวเง็กหงที่ด้านข้างพอฟังต้องสำรวจมองโหเทียนเสียงแท่วหนึ่งกล่าวเบาๆประหลาดแท้เสียงก่อคล้ายมีสติสัมปชัญญะแจ่มใสจริงๆ กงจู้วิชุม่วงเนี่ยอวงจินกอกตาเที่ยวหนึ่งขายฉุกคิดอันใดพันตากระจ่างวูบร้องโพ่งว่าหงเจ้เสียงก่อต้องไม่ถูกสุรามอมประสาททำร้ายจริงๆ จินม่วยทราบได้อย่างไร เสียงก่อรับประทานผลสนพันปีภายร่างกายมีประสิทธิภาพป้องกันพิษไม่ว่าพิษร้ายใดล้วนไม่อาจแทรกซึมทำร้ายกัวเง็กหงพอฟังค่อยคลายใจลงรอบระบายลมหายใจออกมาประมุขนิกายกระดูกขาวเห็นสีหน้าโหเทียนเสียงปลอดโปร่งเยือกเย็นปราศจากท่าทีตื่นตระหนกต้องบังเกิดความคลางแคลงสงสัยขึ้นมาแต่ทว่ามันไม่เชื่อถือว่าสุรามอมประสาทจะเสื่อมสูญประสิทธิภาพจึงหัวเราะเฮ้อฮะกล่าวว่า หากท่านคิดไข้ไปก็ทิ้งกระบี่เทพฤทธิ์ไว้ก่อนโหเทียนเสียงหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า สำนักท่านใช้กระบี่เทพฤทธิ์เป็นเครื่องล่อให้เรายอดฝีมือชิงชัยกันข้าพเจ้าได้ใช้ในรอบสุดท้ายกระบี่เทพฤทธิ์สมควรเป็นสมบัติของข้าพเจ้าแต่สำนักท่านใช้วิธีต่ำสามาน แผ่ตัวยามอประสาทในสุราคิดหมายทำร้ายคนแสดงว่าปราศจากความจริงใจต่อสหายร่วมแนวข้าพเจ้าสามารถปฏิเสธตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์ หมายความว่าท่านคิดนำกระบี่เทพฤทธิ์จากไป หากแม้นเป็นเช่นนั้นจะเป็นไร ประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดท่านอย่าได้คิดหมายออกพ้นจากภูเขากะโหลก กาจู้คิดลงมือรั้งข้าพเจ้าไว้ ท่านหากไม่เชื่อก็ทดลองดูโหเทนเสียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าข้าพเจ้าย่อมไม่เชื่อและจะจากไปในบันดลสะพายกระบี่เทพฤทธิ์ไว้วางเอวหันมาชักชวนกัวเง็กหงและกงจู้วิชุม่วงว่าพวกเราไปกันเถอะ บนเวทีทิศตะวันออกบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังกังวานว่าโหกงจื้ออาตมาจะจากไปพร้อมกับพวกท่านจากนั้นเห็นเงาคนพุ่งวูบวาบเซ็งงวนเต้าเจี้ยงเห็นบูตึงงอเสียงใต้ซื้อแห่งง้อใบและผู้แทนสำนักขุนหลุนคงทงเหล่าสำนักมาตรฐานพากันละลิ้วลงยังกึ่งกลางวงประมุขนิกายกระดูกขาวเห็นฝ่ายสำนักมาตรฐานล้วนผนึกกำลังหมายออกจากภูเขาพร้อมกับโหเทียนเสียงต้องขมวดคิ้วก็หากันคุ้นคิดขึ้น เด็กน้อยนี้มีความเป็นมาอย่างไร กลับคล้ายเป็นผู้นำสำนักมาตรฐานก็ปาน ขณะคุ้นคิดป้ากล่าวว่าทุกท่านคิดไข้ไปแล้ว เสียงงวนเต้าเจียงกล่าวเสียงทุ้มหนัก พิธีแต่งตั้งผ่านพ้นการประลองยุติลงอาตมาและพวกมิมีความจำเป็นหลังสืบต่อย่อมสมควรอำลา ไม่รอรับฟังฝ่ายตรงข้ามหันกายมาผายมือต่อโหเทียนเสียงชักชวนว่าโหกงจื้อเชิญโหเทียนเสียงยิ้มพางกล่าวว่าข้าพเจ้าขอนำทางแล้ว พางหันกายสืบเท้าไปเบื้องหน้าอย่างโออาภาเผยกัวเง็กหงกงจู้วิชูม่วงผู้แทนเราสำนักมาตรฐานล้วนสาวเท้าเคลื่อนกายบายโฉมสู่ปากหุบเขา ทันใดเสียงมาร่อย่ำกังวานสองคราคลื่นเสียงสะท้อนอื้ออึงสถานแก้วหูผู้รับฟังแทบแตกทำลายในเสียงมาร่อบนยอดผาสองฝ้าข้างทางหุบเขา พันบังเกิดเสียงโห่ร้องสถานสะเทือนขึ้นโหเทนเสียงกวงให้หงกงจู้วิชุม่วงผู้แทนเหล่าสำนักมาตรฐานล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไปแงนหน้ามองไปยังยอดผาสองฝ้าข้างเห็นบนยอดผายืนเรียงรายด้วยบริวารนิกายกระดูกขาวมีจำนวนหลายสิบคน ล้วนหนาวเกาทันพาดสายเล็งมายังเหล่ายอดฝีมือเบื้องล่างขอเพียงได้รับคำสั่งจะยิงเกาทันลงมาดุจห่าฝนเรายอดฝีมือแม้มีพลังฝีมือเลิศล้ำพอเห็นถนัดชัดตายังสถานใจอย่างรุนแรงหากแม้นหางเกาทันระดมยิงลงจากเบื้องสูงจริงต่อให้เหล่ายอดฝีมือมีฝีมือเข้มแข็งปานใดก็ไม่อาจต้านทานรับได้ผลสุดท้ายต้องบาดเจ็บล้มตายสาหัสท่ามกลางความตื่นตระหนกเบื้องหลังบังเกิดเสียงแค่นหัวร่อเย็นยะเยียบขึ้นพร้อมกับกล่าวว่าทุกท่านหากคิดมีชีวิตต่อก็กลับมายังที่นั่งเดิมไม่เช่นนั้นเก่าทันเหล่านี้อาบยาพิษร้ายแรงหากถูกยิงใส่ดอกหนึ่งมีแต่หนทางตายสายเดียวโหเทนเสียงและพวกเหลียวหน้ามองเห็นประมุขนิกายกระดูกขาวเสยะยิ้มอย่างชั่วร้ายบริวารในสังกัดก็ระลิ่วลงจากเวทีด้านทิศเหนือกระชากอาวุธจากฝัก บนเวทีด้านทิศเหนือเพียงหลงเหลืออสูรเหี้ยมนั่งตั้งงานอยู่แต่ประกายตาเขียวปัดชั่วร้ายของมันก็จ้องจับมายังเบื้องล่างเขม็งนิ่งโหเทนเสียงพันหัวร่อฮาฮากล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจว่ากาจู้มีวิธีร้ายกาจใดขัดขวางไม่ให้พวกเราออกจากหุบเขาที่แท้อาศัยฝีมือเพียงนี้เองประมุขนิกายกระดูกขาวเสยะยิ้มกล่าวว่ามาดแม้นมีฝีมือเพียงนี้แต่สามารถบอกว่าต่อให้วิหกยังยากโบยบินผ่านรั้งพวกท่านไว้ที่นี้ได้โหเทียนเสียงตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าพวกเราไม่มีทางออกจากภูเขาย่อมแน่นอนหากท่านทะลวงฝ่าอย่างหักโหมมีแต่ตกตายอย่างอเนจอนาถ ข้าพเจ้ามิเชื่อ หากท่านมิเชื่อก็ทดลองบุกฝ่าดูโหเทียนเสียงกล่าวเสียงทุ้มหนักท่านกล้าพนันกับข้าพเจ้าสักคราหรือไม่ พนันอันใด ข้าพเจ้าหากฝ่าออกไปได้ท่านต้องถ่ายทอดคำสั่งให้ถอนกำลังมือเก่าทันปล่อยให้ผู้แทนเหล่าสำนักมาตรฐานออกจากหุบเขา ประมุขนิกายกระดูกขาวกล่าวว่า หากแม้นไม่อาจทะลวงฝ่าเรา อย่างนั้นข้าพเจ้าย่อมตกตายภายใต้หาเกาทันได้แต่โทษว่าตัวเองด้อยฝีมือประมุขนิกายกระดูกขาวแม้ทราบว่าโหเทียนเสียงมีพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาดแต่ยังไม่ยอมเชื่อถือว่าโหเทียนเสียงสามารถออกจากรัศมีการจู่โจมของมือเกาทันหลายสิบคนดังนั้นผงกศีรษะกล่าวว่าตกลงเราฮูรับปากเงื่อนไขของท่าน ในความคาดหมายของมันโหเทียนเสียงต่อให้มีความสามารถสูงล้ำเทียมฟ้าภายใต้หาเกาทันที่ระดมยิงใส่ต้องถูกทะลวงเป็นเช่นตัวเม่นทอดล่างเป็นซากศพ ซึ่งความจริงมีเพียงประมุขนิกายกระดูกขาวคาดหมายเช่นนั้นแม้แต่ผู้แทนเหล่าสำนักมาตรฐานก็คำนวณเฉกเช่นกันรู้สึกโหเทียนเสียงออกจะเสี่ยงอันตรายไปแล้วกัวเง็กหงกงจู้วิชุม่วงยิ่งบังเกิดความกังวลเปี่ยมล้นแต่ล้วนทราบดีว่าโหเทียนเสียงนิสัยดื้อรั้นทรนงเมื่อกล่าวเช่นนี้ย่อมไม่เปลี่ยนความตั้งใจโดยง่ายดายยามกระทันหันมิทราบเกลี้ยกล่อมกับกายอย่างไร เชงงวนเต้าเจียงอดกล่าวไม่ได้คุณธรรมอันเลิศล้ำปณิธานสุดอาถรรพ์ของกงจื้อเป็นที่นิยมเลื่อมใสและสำนึกตื้นตันของพวกเรานักเพียงแต่ด้วยกำลังเพียงลำพังคิดทะลวงฝ่าหาเก่าทันออกจะเสี่ยงอันตรายไปหวังกงจื้อใครควรให้มากไว้งอเสียงใต้ซื้อกล่าวเสริมขึ้น เชงงวนเต้าเฮียกล่าวได้มิผิดกงจื้อผูกพันถึงความปลอดภัยของบูริมทั้งแผ่นดินเป็นหลักผดุงคุณธรรมไม่บังควรหุนหันวู่วามไป ประมุขนิกายกระดูกขาวสอดคำขึ้น ผู้แซ่โหได้ยินหรือไม่พวกมันล้วนไม่ต้องการให้ท่านเสี่ยงอันตรายในความเห็นของเรายังคงแล้วกันไปเถอะท่านอายุยังเยาว์หากต้องตกตายตายหาเกาทันออกจะน่าเสียดายจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าถ้อยคารมแฝงแววแดกดันเสียงหัวเราะระคายหูยิ่ง